ต้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ในวันนี้
วันนี้คปสอวังหินได้จัดมหกรรมรณรงค์เร่งรัดการป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางบุญน้อมไกลยารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมรณรงค์เร่งรัดการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีมีกิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงอสมในพื้นที่การแสดงส้มตำลีลาการจัดบูธนิทรรศการส่องกล้องจุลทรรศน์หาไข่พยาธิใบไม้ตับบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลและบูธนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีโดยนายจำรูญอสิพงศ์ประธานคปสอวังหินพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวังหินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งร่วมกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอสมในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวจำนวนสองร้อยคน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ทศวรรษกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวโรกาสเสด็จขึ้นครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา จากการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าพื้นที่ภาคอีสานมีความชุกของโรคพยาธิใบไม้ตับสูงถึงร้อยละ แปดสิบห้า ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานโดยมีเป้าหมายให้อัตราความชุกโรคพยาธิใบไม้ตับในคนและในปลาไม่เกินร้อยละหนึ่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีลดลง สองในสาม ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด